สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรถสภาพสวยๆ พร้อมใช้งานนะครับผมวันนี้ก็มากับรถกระบะตัวยกสูง สี่ ประตูนะครับ ก่อนจะไปรับชมรายละเอียดก็ฝากทุกท่านนะครับ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดรถสภาพสวยๆ ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นกระบะ Mitsubishi Triton สี่ ประตูนะครับ เป็น Triton Plus ตัวยกสูงจากโรงงานนะครับ เครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับผม ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับ ระบบหัวฉีด สำหรับระบบแก๊ส แอล พี จี ที่ติดตั้งมานะครับผมก็จะถูกติดตั้งเอาไว้ใต้ท้องรถนะครับ เป็นถังโดนัทนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับผม สำหรับสภาพสีภายนอกนะครับ สีสวยเงางามมากๆนะครับ สีแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สีเงาฉ่ำมากๆนะครับ ตัวไฟท้ายนะครับผม ไฟท้ายแล้วก็ไฟหน้านะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตก ไม่มีลายงานะครับ ไม่มีชำรุดเลยนะครับ สีไม่ต้องเอาไปเก็บเลยครับ คันนี้ แล้วก็ในส่วนล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมๆนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นยางมิชลินครับผม สภาพใต้ท้องก็สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีดินแดง ไม่มีสนิมนะครับ ส่วนพื้นปูกระบะด้านหลังนะครับ สภาพดีมากๆ สภาพยังใหม่อยู่เลยนะครับ เป็นของเดิมด้วยตั้งแต่ออนออกรถเลย มีโลโก้มิตซูบิชิอยู่นะครับ ไม่มีรอยเจาะสำหรับใส่คอกใส่หลังคาหรือว่าวางถังแก๊สด้านบนนะครับ ถังแก๊สคันนี้วางอยู่ใต้ท้องใต้กระบะด้านล่างนะครับ ไม่เคยบรรทุกหนักแน่นอน สำหรับสภาพภายในนะครับผมเรียกได้ว่าสวยสะอาดและยังใหม่มากๆนะครับ เจ้าของเก่าก็ดูแลรักษามาค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะครับ จะมีตำหนินิดเดียวตรงนี้เองครับ เบาะคนขับนะครับ รุ่นนี้ก็จะมี แอร์แบ็ก นะครับ คอนโซลก็อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ไม่มีชำรุดเลย แผงประตูก็สวยมากๆนะครับ นี่เป็นสภาพเบาะด้านหลังนะครับ ส่วนระบบไฟฟ้าภายในนะครับ ผมก็ใช้ได้ทุกจุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่สามารถปรับกระจกมองข้างแล้วก็พับพับกระจกเข้าได้นะครับ ส่วนหน้าต่างทั้งสี่บานนะครับ ก็ขึ้นลงใช้งานได้ครบนะครับ ครับ ระบบแอร์ก็เย็นฉ่ำเลยครับ วิทยุก็เปิดใช้งานได้ปกติ จอ แอล ซี ดี ตรงนี้นะครับ ก็เปิดใช้งานได้นะครับ ที่หน้าปัดนะครับ ให้ดูเลขไมล์ สองแสนสองพัน กว่ากิโลนะครับ นะครับ ไม่มีไฟรูปเครื่องโชว์นะครับ ระบบไฟเพดานอะไรพวกนี้ก็ติดหมดทุกอย่างนะครับ ก็มาดูกันต่อที่ห้องเครื่องนะครับ ผมห้องเครื่องก็สภาพสวยๆเดิมๆเลยนะครับ สภาพสวยมากนะครับ อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับ คานหน้าสวยๆนะครับ ให้ดูอีกรอบครับ ตัวเครื่องนะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ใช้งานได้สองระบบก็คือน้ำมันเบนซินนะครับ ก็สามารถเติม อี ยี่สิบ ได้นะครับ แล้วก็เป็นแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดนะครับ ก็มาที่เรื่องราคานะครับ รถคันนี้นะครับ ผมก็ตั้งราคาเอาไว้ที่ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสภาพพร้อมใช้งานมากๆนะครับ Mitsubishi Triton Plus ตัวยกสูงโรงงานปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ใช้งานได้สองระบบน้ำมันเบนซินและแก๊ส แอล พี จี นะครับครับ ตัวรถก็ใช้งานประหยัดมากๆนะครับ ใครที่อยากจะได้รถที่ติดตั้งแก๊สมีพลังงานทางเลือกเอาไว้เลือกใช้นะครับผม คันนี้ผมว่าเหมาะมากๆ ในเรื่องตัวถังผมบอกเลยตัวถังสวยมากๆนะครับ อุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีแน่นอนนะครับ สภาพสวยทั้งภายนอกและภายในครับ รถคันนี้ ภาษีพรบนะครับ ก็เพิ่งต่อมานะครับ ผมจะหมดอีกทีก็เดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เอกสารเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เป็นรถที่เจ้าของเดิมดูแลรักษามาดีมากๆนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ ท่านสามารถโทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยนะครับ เบอร์นี้ ท่านก็สามารถแอดไลน์มาได้เช่นกันนะครับ ราคา สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นราคาเงินสดครับ ก็และก่อนจะจบคลิปนี้ไปนะครับ ก็ขอฝากทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับรถสภาพสวยๆในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ